สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับ พี่ป๊อปจะมาพูดถึง HUAWEI Watch GT6 กับเหตุผลว่าทำไมเราควรเลือกซื้อ Smart Watch Huawei นะครับ อันดับแรกนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการดีไซน์ที่ดูเป็นนาฬิกาแบบคลาสสิกคลาสสิกนะครับ เหมือนนาฬิกาเข็มที่ลูกค้าคุ้นเคยนะครับ ต่างจากสมาร์ทวอทช์ทั่วๆไปที่ดีไซน์ดูเป็นสมาร์ทวอทช์แบบจ๋าๆเกินไปนะครับ วัสดุครับตัวนี้หน้าจอกระจกนะครับ เป็นกระจก sapphire นะครับ แข็งแรงทนทานป้องกันรอยขีดข่วนนะครับ แล้วก็ป้องกันการตกกระแทกนะครับ ได้ดีมากๆ แล้วพูดถึงตัวที่เป็น ตัวเรือนนะครับ ตัวนี้นะมาพร้อมกับวัสดุที่เป็นไทเทเนียม แข็งแรงทนทานสำหรับสายออกกำลังกายนะครับ ตัวนี้ก็รองรับนะครับโหมดออกกำลังกายมากกว่า 100 โหมดนะครับและที่สำคัญคือให้โหมดกอล์ฟ freedive แล้วก็วิ่ง trail ด้วย โดยที่ลูกค้าไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อ premium app เพิ่มนะครับ หรือว่าเสียรายเดือนเหมือนในสมาร์ทวอทช์แบรนด์อื่น แล้วก็สำหรับคนที่ชอบออกกำลังกาย แล้วก็มีการ report เกี่ยวกับเรื่อง GPS นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ GPS ในระบบที่เป็น Sunflower นะครับ ให้ความแม่นยำสูงมากๆสำหรับคนที่ต้องการจะมอนิเตอร์เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะวัด heart rate นะครับได้อย่างแม่นยำนะครับ รองรับการวัดแบบ ECG คลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับ แล้วก็ HRV นะครับ สามารถที่จะ report เรื่องความเมื่อยล้าของร่างกายได้ด้วยนะครับ ค่า SpO2 แบบ real time นะครับ ตัวนี้ก็สามารถวัดได้อย่างแม่นยำด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะวัดเกี่ยวกับคุณภาพการนอนหลับนะครับ แล้วก็มีคำแนะนำแก้ไขการนอนอย่างมืออาชีพให้ด้วยนะครับ เกี่ยวกับสภาวะจิตใจนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะวัดอารมณ์นะครับ แล้วบ่งบอกอารมณ์ได้ถึง 3 ระดับนะครับนั่นคืออารมณ์ดีอารมณ์ปกติหรือว่าอารมณ์เครียดตัวนี้ก็สามารถที่จะบอกได้ แล้วก็วัดความเครียดนะครับ ตัวนี้ก็ยังสามารถที่จะวัดความเครียดได้ด้วยนะครับ แล้วก็บอกนะครับว่าเฮ้ยความเครียดแบบนี้คุณจะแก้ไขยังไงนะครับ ด้วยการฝึกหายใจ และเหตุผลที่สำคัญนะครับ ก็คือเป็นสมาร์ทวอทช์ที่รองรับนะครับ ใช้ได้กับมือถือทุก OS นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Android ในทุกๆรุ่นนะครับ หรือ ตัวที่เป็น iOS ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อนะครับ โดยใช้แอปเดียวนะครับ ก็คือ Huawei Health นะครับ สามารถที่จะ report นะครับ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ เกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกายนะครับ หรือเป็นผู้ช่วยในแอปเดียวเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับสำหรับ การใช้งานนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้สามารถอึดนะครับ ชาร์จครั้งเดียวสามารถอยู่ได้สูงสุดถึง 21 วันนะครับ ซึ่งในสมาร์ทวอทช์ทั่วๆไปนะครับ ผมจะบอกว่าเฮ้ยบางทีแบบวัน 2 วัน หรือว่าบางแบรนด์อยู่ไม่ถึงวันนะครับ ตัวนี้ก็ชาร์จ 1 ครั้งลืมไปเลยนะครับ แล้วก็เป็นผู้ช่วยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการแจ้งเตือนนะครับ สามารถที่จะ รับสายนะครับ โทรเข้าโทรออกนะครับ โดยใช้สมาร์ทวอทช์ได้นะครับ ถ้าเป็น Android แล้วก็ Huawei เนี่ยสามารถที่จะ ตอบกลับข้อความแบบด่วนได้ด้วยนะครับ แล้วสำหรับตัวที่เป็น iOS นะครับ ข้อดีก็คือสามารถที่จะรับสายผ่านไลน์ได้ด้วย